สรุปลักษณะอากาศภาคอีสานประจำวันพุธที่วันที่ 28 สิงหาคม 2567 ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬ หนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนคร นครพนมชัยภูมิขอนแก่น กาฬสินธุ์มหาสารคามนครราชสีมา บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรดาร์ฝนล่าสุดตรวจพบในอยู่ที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ อำเภอสุวรรณคูหานากลางเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอโพนพิสัยรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย อำเภอนาแห้วด่านซ้ายท่าลี่ภูเรือ เมืองวังสะพุงภูหลวง เอราวัณผาขาวภูกระดึงจังหวัดเลย อำเภอบ้านม่วงเจริญศิลป์วานรนิวาส สว่างแดนดินส่องดาววาริชภูมิ พันนานิคมนิคมน้ำอูนอากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร อำเภอสามชัยคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอนาทมศรีสงครามนาว่า โพนสวรรค์เมืองจังหวัดนครพนม เกือบทั้งจังหวัดของอุดรธานี และประเทศลาว ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ